ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีสวีดัส ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ครัวบีบีกินกับอ้วนแหมแล้วนะเจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะทำ ส้มตำตำปูม้า
Wow.
สับบักไว้เตดอยู่เจ้าพ่อแม่พี่น้อง มันไว้ข้างนอกหลายวันนะเจ้า มันเหี่ยว ได้กินแน่นอนเจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้ จะมาพอปูม้านะเจ้า นอกจากตำส้ม ส้มตำปูม้าแล้วก็นี่ปูม้า โอะโอะเลย ก็จะมีลวกหอยแครง <laughs> กุ้งเผา
Oh no!
พ่อแม่พี่น้อง วันนี้บีบีปามากิน หอยแครงลวก
Kick.
แล้วก็ กุ้งเผา
Kick.
ส้มตำ ตำปูม้า
Kick.
อีวะ มากินกันเลยเจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินด้วยกันเจ้า วันนี้บีบีจะมาจิ้มให้พ่อแม่พี่น้องพอนะเจ้า น้ำจิ้มเนี่ยซื้อมาสำเร็จ <laughs> กินกันเลยเจ้าพ่อแม่พี่น้อง ดูกุ้ง ว้าว ตัวยังใหญ่คือแบบ อยากกินมากอะ แบบ หัวกุ้งหอมบกขวางจิ้มน้ำจิ้ม โอ้ยโอ้ย บิดบิดบิด เจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยเจ้าพ่อแม่พี่น้อง จิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้ม กินเลยเจ้า ยุงขบเจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยุงขบ ต่อไปเมนูหอยแครงเจ้าพ่อแม่พี่น้อง ดู ตั๋วใหญ่ได้ใจ๋ ว้าว ต่อไปก็จะเป๋นตำปูม้าเจ้าพ่อแม่พี่น้องดู กิ๋นกั๋นเลยเจ้า อร่อย หวานมากอะ เนื้อปูยังหวานเลยเจ้าพ่อแม่พี่น้อง เงินเดือนออกเจ้าพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยเซาะของทะเลมากิ๋นกั๋นดีกว่า เดือนละครั้งเจ้า เผ็ด จะได้บีบีขอลาไปก่อน ขอลาไปกิ๋นก่อนนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป๋นก๋ำลังใจ๋น้อยๆ หื้อบีบีคนนี้ตวยนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง กดซับสไครบ์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้ง เพื่อตี้ป้อแม่ปี้น้องจะบ่พลาดชมคลิปต่อไป แล้วเจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง บ๊ายบาย